กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนเบิร์ตสุขูสุขชนเมื่อนี้บาาอจันทร์กะเดินทางมาทางเมืองพะลานไซพี่น้องเลยเนาะบ้านแก้งดวงอ่ามากะผ่านมาพอดีเห็นน้องน้อยพี่น้องเลยจ๊กเพิ่นมาแต่ใส่เนาะอันนี่โอ้สบายดีละ่ะนกเมื่สบายดีเพิน่นเยอะนกสบายดีโอ้มาแต่ใส่นี่มาแต่ข้องกระป๋อมมาแต่ข้องกระป๋อมโอเบิง่งเหรอพี่น้องเบิง่งเลย โอ้น oh, yeah. ี่ได้ไม้คล้องเพิ่นเนาะเออหลายๆบ่ล่ะเบิ่งอยู่ฮะเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่บ่ได้หลายเบิ่งของนีก่อนโอ้ยังหลายนี่พี่น้องเอ้ยโอ้มีกระปอมกาบกใหญ่เนาะป๊ตเจ้าซื้อหยังนี่ซื้อหยังนะเป๊ะโอ้จักัูตเองอยู่บ่ล่ะบ่ฮู้บ่ อ่ะเดี๋ยวมะนี่ไอ้มีขนมมาให้อ่ะพากันกินเถอะอันนั่งล่ากัไปน้ำกันบ๊อนี่น้ำกันบ๊อือืมใช้อันไม่คล้องเจ้าตัวนี้บ่อือนี่ด้เอ๊เอ้ของเจ้าไล่ลายบ่อน้ำกันบ่อบเอาไปเข้ากันนะอือไปเอาผายเอามัดหน่นี่โอ้นางน้อยเพื่อนกันไล่ยูพี่น้องเลยอ่ะเจ้าซื้อยังล่ะสิจุกสิจุกอือบ่ได้เข่าหงเยนบ่อบส์อ๋อวันวันเสาร์นี้เนาะ เออสิเป้สิจุกเจ้เจ้าได้ชื่อหยังล่ะสิตองสิตองสิตองบ่เออโอ๊โดยได้เนาะดูๆๆสิตองอือตองตองโอสิตองตองใส่ปลานี่บ่เออใส่เวลาเด้ชื่อหยังดาเจ้าสิจอยสิจอยโอ้เบิ่งเพิของเจ้าคือหลายแท้พี่น้องนี่เบิ่ง5ชันงนี่อจนเต็มออันนี้ โอ้ขายบ่ขายบ่ไหนเราจะไปถึงอายุบ่ขายอยู่เนาะมีถุงใส่ไห,อหมอีบ่สัมมีตรงยางใส่ไหมอีบ่บ่มีซชนะ <laughs> ่ไหเออโดยโอ้กระปรอมหากระปรอมขาย,ยนี่เนะาะไม่ได้เอาเมื่อสู่พ่อสู่แม่กินบ่สเมื่่ออยูเมื่ออยู่เนาะ อ๋อหาเมื่อยให้แม <icated> ่ไปขายอ๋อขายให้แม่ท <ish> ําแนวขายตลาดโอ้เจ้าเจ้าอันไอ้ไอ้น้องเจ้าคนของเจ้าน่ะอยู่บ้านน่ะจปไม่อือยู่เฮือนอยู่บ้านีบ่เจ้าก็อยู่บ้านนีบ่พี่น้องเอ้ยกะเสียงรถเสียงล่างนี่พี่น้องเอ้ย่อยู่อยู่ิมทางเนาะอันนี้น้องบ่นี่อไอ้น้องกันังพอังคือกันเนาะโอ้มาพี่นั่งนั่งกับอ้พี่ไ พระเพดบ่นี่นะโอ้เจ้าเป็นคนพระเพดกันพี่น้องเลยนี่เดชพ่อยังหนาคือกันเน,ะมมนาะย่องผมก็คือกันบอย่องผมก็คือกันอีกเออเป็นดูพพ่พระเพดภาก,กันไปหาอันข้องกระปอมโอ้หลายมอนี่ได้คักดีนี่ตัวใหญ่ครับกระปอมกล้าหูคอยคอยกันย <c ười> ูนย <c ười> ู่ในนั้นนกข<พ>อกะงแกของอกของคแกลายใหญ่กว่ามืออ๋อของเจ้านลำนี้พอมบ่ เออนึกโดยพากันแกะปันกันเด้อไอ้ขนมเด้อเออพากินข้าวกินน้ําเด้อเบาะนี่ย่างช้ําสิบ่ข้าวไปกินได้บเออตะปุ่นหล่อตะปุนอพีมาีมาีกอืตได้เ้าพุ่นบ่โอ้ไปตเ้าๆผู้พี่น้องเอ้ยกําลังสิพากันเมื่อบ่นี่น่ะอโดยพาเ้าเมื่อยนเดี๋ยวก็ย่างเมื่อพ่นเนาะอือโอ้พี่น้องเอ้ อ่าพอดีเมื่อนี้เนาะอันวอจ,จันจำได้ยอยู่พูดีพี่น,อน้องเลยอ่าวอจาันเคยมาสัมภาษณ์อันครอบครัวเพิ่นทีหนึ่งเนาะเมนหมดละเออที่พ่อเจ้าอันอยู่กับพ่อเจ้าหน่ะเนาะเออโอ้โดยโดยโอันเมื่อนี้พ่ออยู่เพื่อนบ่โมยู่บ่เอาเพิ่นไปใส่บู่บู่ช้ำอ๋อเพิ่นไปอยูอ่ลงอยู่ป่าบ่ไปหาอยู่หากินเม้ออ๋อ โดยพอดีว่ามีมูของเงินมูของไอ้นี่เพิ่นเสีเอาเข่าเอายังไม่ให้ยูมาเอาเข่ามาให้เจ้านะขอบคัวเจ้านะมัมีเพิ่มโอยูนะมันนะ <c oughs> มนี่เนาะอืม <c oughs> พี่น้องเลยเจ้าเจ้าเจ้าเ <c oughs> มื่อกี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์พี่น้องเลยเอ่อพวกน้องๆคนก็บบ้างมันนี่เนาะก็เลยไปหากระปอมข้องกระปอมขายพี่น้องเลยพอได้เงินไปซื้ออยู่ซื้อกินตอนน้องเย็นเนาะ เออเดี๋ยวอันเจ้าเฮียนอยู่ปอได้แหละเจ้านี่ยยังไม่ได้เข่าบอเจ้าได้ช่กันเข่าเข่าปอดเข่าหงก่อนแล้วแล้วข่อยออกออกบ่เอาเป็นยังคือออกออกไปข่ายแล้วเเออยยลหงงงงงชีัาาาาารมนขะ เอออันนี้อันน้องน้อยได้สะเข่าเฮียนอยู่อเจาเข่าเข่ายูบอนบคัอยู่ออะไรเจ้านี่เฮีนปออะไรแล้วปอซีแล้วนี่เนาะโอ้น่าจอไม่เฮ้านโอ้แม่แม่ค้าเมื่อวันบุคับผิดกันผิดกันเอ้าเจ้าคือหูดีแท้ผิดกันเถือนเลยเถือนออ ันนหพ่อไอ้จกนี่เป็นไอ,อ,อ้พ่อครับอ๋อพ่อน้องแม่เดียวกันพอน่อนางน้อยนี่เป็นเป็นพอ่อเป็นไอ้ของพ่อเจ้าแม่ก็แม่เดียวกันโอ้แางว่าพี่น้องเลยนะเนาะโมโนี่เป็นไอ้พ่อคอุ้ยเออสรุปแล้วเลยเป็นอ้ยลูกอ้ยลูกดุ้งไปเลยนี่เนาะล <c oughs> ูกอ้ยลูกดุ้งกันเบิดพี่น้องเลยนี่อืยพากันหากระปอมลักษณะอย่างเมืม่อบ้านพึ่นบัน,นีเนาะยังไงเติมวัวเฮือนนี่ไก่เติอบอ ห่อนซาหมูมีหมวกใส่บ่อนี่บ่ได้ใส่หมวกบ่บ่ได้กบใหญ่ไงก็เรื่อนง่ายหรือบอนั่นแหละโอ้โหโอ้ตัวผู้ชางเมื่อห่อนก็บหอนเนาะเดทเด้พี่น้องเลยตอนนี้ประมาณเที่ยงพอดีตอนนี้กันเนาะไปเตยเช่าไปเตยเช่ได้ว่าสิลองลองแค่ได้ลอว่าสิตอนนลองแต่ปลอมลายได้เนาะแถวนี้เนาะลายอาบน้ในน้อครับไม่ได้อาบ là vang nữa làm nam làm nay nó là vang nam tung nay đó nhưng mà đây khảo trăm nỉ nó xây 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 khai ai vương hả phải khai là vào vương yếu vương cà sư soi vương trâu nè kinh thế đó tụ bớt nỉ khai thôi đấy บิ่งบิ่งตอบตรงหันบิ่งบ่ก้าตอ6 10,000อ๋อเนี่ย2ต่อ5,000เอ้าอืมเบิ่งหันพี่น้องเอ้ยเบิ่งปดมาอยู่ล่ะไอ้เบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าอ้ายบ่มีบ่มีอันสูงใซ่อ้ายบ่นี่อ้ายสิซื้อซอยนี่ซื้อบัดของเลยเด้อนี่เนาะบ่้องัน่ะอืบ่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ดิมีฮอดกิโกเอกิโกกเอาอื ตกิโกเอานี้ได้มันช่างเอาได้ใช่กิโก้กับยิ่งใหญ่อมกาเออข่นคอยใหญ่กูมูเลยเออเออปอมกามันก็ห้ยคล้องบ่หนิคงได้ยกอยากเอาบ่คงอันนี้เลยองเอาของอันนางน้อยพอดีบ่เออบ่ใหญ่โอ้เบ่งพี่พี่น้องเลยเพิ่นแกเออเป็นอีกอันน้องน้อยสี่คนเนาะที่ว่าจันผ่านมา เอ่าอยู่ทางพี่ใหญ่เมืองพลันเมืองอันเมนได้เนองเมืองพลันไทเนาะอ่บ้านเก่งดวงพี่น้องเลยเออมาพ่อเพิ่นน้องน้อยอนข่องกระปอมขายประชันพี่น้องเลยวันเสาร์อาทิตย์เนาะอือโดยโดยโดยเจ้าสิขายเท่าสดงจ่าว่าร้องเมืองยุนี่ของอือหน้าโป๊ะสามตัวตัวพันสามตัวตัวพันสี่ตัวบ่ <c oughs> คือสใจดีแท้เพิ่มให้เลยน้องน้อยกอืมอกอ้พี่น้องเลยเพิ่นกระห่มกันเบิ่นสีขายให้อ้ายเบิ่นนี่นบ่นหนเบิ่งก่อนแซ่พี่น้องเลยสีซื้อซอยน้องน้อยเพิ่นเนาะอะอะซุ้มเจ้ากับสีหาขายอยู่แล้วนี่เนาะเมื่อมมล็ดกับเสีให้แม่ไปขายเป็นบน่เดี๋ยวว่าจันทร์เอาให้เด้อเสด้อโอ้ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวอ่าว่าจันทร์สีซื้อซอยน้องน้อยเพื่อนพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนพี่น้องเนาะอ่าเบิดเบิดนี่หาสี่พันขายปะขายคือไวแท้มันจีคุ้มอยู่บ่หาสี่พันว่จะบ้างผลบอกอันว่าชุมเจ้าอะไรมันสีบุรุษชุมเจ้าบ่อือหาสี่พันก็เอาบ่ปอปันกันปันกันผู่สิบผู่สิบพันเบิ้งนี่สิบก็เป็นเช่า เออซาไป40เนาะว่าอ้ายๆสิให้50เหลือ10,000เนาะแล้สิเจ้าปันกันเด้อเ0 0 0 0ก็หาซื้อกินปันเออพี่น้องเอ้ยได้เงินแล้วสิเมื่อสิเอาไปยังเงินบดให้แม่เอาไ10เด้อดอเนโฮมกันพี่น้องเอ้ยาหลายนึงน กระซื้อซอยน้องน้อยเพิ่นว่าดีเนาะห้าสิบพันกระขายเพิ่นว่าพี่น้องเลยเออเพินยืดตอฮัลโหลน่องน้อยเพิ่นไปคอถุงยางมาใส่ให้พี่น้องเลยฮู้ฮู้เพิ่นอยู่บ่เพื่นเพิ่นไม่ได้ฮู้บ่ฮู้กันอยู่บวเอ่อขอบใจเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเอาแล้วเพิ่นขอบใจอยู่เนาะถองเยหาเทงเยอะละยัยชิจ่ายเงินให้ เบ็ดเบ็ดไปเลยพี่น้องเอ็ดโอ้ดีโอ้เต๋อโฮมกันเบ็ดแล้วอ๋อมึงเจ้าสิบลูกวะขายอ้ายสิพันนี่อือเตดูดููพี่น้องเยอ่สนับสนุนน้องน้อยเพื่อนกนพี่น้องเยซือซอยเพื่อน เป็นกะหากระปอมคลายเพื่อสิไปซื้อกระต้มกนมกินอยู่ห้องหาห้งเฮี้ยนนั่นแหละเนาะโอ้โดยโดยโดย่ะเดี๋ยวอาจารย์จ่ายก่อนเนาะอันนี้อาคาเดียเดียแล้วอันนี้คาอันกระปอมเนาะร่วมกันหมดเลยเมนอ่าเอาไว้แล้วก็เลขได้มาเลขเนาะเลขปันกันได้มาเลยเด้อโดยอ่าเดี๋ยวอาจารย์ซืเพิ่มมาอีกเนาะยันน้องน้อยเพิ่นลุบพี่น้องกัย เพิ่มอีอีกสามพันเนอะเป็นเป็นเจ็ดสิบพันเนาะเจ็ดสิบพเบิ้งเบเาเอาใบิไหมยูาอาจ้อให้เป็นแปจจนเปนานะให้มันถือคููละสามพันเนาะสองสี่กคนพี่น้องเลย,ยให้ถือคูสามพันเด้อให้เนาะเอาเซื้อเอนี่อยกกอ,อยู่ในกินอยู่ในรงเฮียนนั่นแหละเด้อ อ,นอ้น้องน้อยเพื่นก็นเก่งแช่เนาะไปหาเมงอันหาข้องกระปอมพี่น้องเลยาขายให้แปดสิบพันมาจันซื้อน้ำเพิน่นอัวตัวยังตัวเป็นๆเ,เลยพี่น้องเลยอันนี้อ่าแก่ซืซื้ออันเมื่อผกักพอผังนี่เนาะเพิ่นในบ้านบ่หู้ย ใส่เส mm ื hmm. <onents> yeah. ้อเขียวแันแย่โดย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 ถท่วน้องถั่วตะกอนขนมกับปันกันเด้อล่ะเด้อเกะเกะปันกันให้มันซ้ำกันเด้อไปเลยเออเอาขนมให้น้องน้อยเพื่อนทุงหนึ่งพี่น้องเลยเจ้าวไปสนอเดินทางกลับบ้านบ่บ้านนี่กินน้ำกินนเด้อบ่นี้กกินน้ำบุ่อยบ่มีห้านข้าห้านขายช่ไหเนาะไมได้อยู่วังเท่านั้ ใกล้ชิดบ้านแล้วบอลเดียวกันเนาะไปจันไปโอเคเนาะเดี๋ยวมื่อนี้กับบอลจันกับสีสัมภาษณ์สำนีก่อนไอ้กับซอยซื้ออันกระพรอมซอยเนาะเมื่อแรกได้กับพันกันได้เงินเด้อผู้ละชาวพันเนาะไปแต่เนาะเลกับบ้านวานนี้นี่เอาไงถ้าถือระวังมันเฮียเลยเงินเด้อไปย่างกับบ้านไปเออให้อันใส่ถุงไว้เด้อมันสีเฮียเออ งกเออนแล้วบางเงินเหรียเนาะไปย่างกับบ้านพี่น้องเลยบ้านนี้อ่ะใส่กระถองมึงกรโอ้ยพี่น้องเลยขายเบิดเลยเพิ่นกันเนาะเพิ่นกับฮาขายประสนพี่น้องเลยน้องน้อยเพิ่นไทยอ่านี่ก็ว่าจัะซื้อซอยเพิ่นอ่าแปดสิบพันเนาะอ่าคนละ ซาพันกีบพี่น้องเลยมอบให้น้องน้อยเพิ่น,นเมือนี้เป็นเด็กขยันวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเลยหากระปอมขายพอได้ซื้อกินนงมุ้งเฮียะนมาฉันเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเลยหมู่บ้านเล่าหลวงเนาะหรือว่าแก้งดวงนั่นแหละพี่น้องเลยตามถนนหนทางว่าจันทร์ผ่านมาพ่อมาเจอเพื่อนพี่น้องเลยพบพ่อแรกฮถามไทยเบื่องน้องน้อยแต่ละคนกั để hang nó cạ xem đèn ở nào người hừng cái bớt vô hừng hừng khoang hì hì phía nào, khoang bao, ô để khử cây không là ya lộc, vẫn khử xuống liền เออผู้ขึ้น,นชุดปายเลยย่ากหรอกขอบใจได้ไหลายเด้อขอบใจได้ไหลายพากันย่างเมื่อดีเด้อระวังโดดเด้อ <laughs> เออพี่น้องนี่พายของข่องกระป๋องอ๋อเนาพี่น้องเนาะมันนี่แกว่าจาันก็ได้ซอยน้องน้อยขยันเพิ่นไปอีกอ่าสี่คนพี่น้องเลยเนาะอ่าซอยสนับสนุนซื้อกระป๋องซอยน้องน้อยเพิ่นพี่น้องเลยอ่า เป็นเด็กขยันบ่ไดยูล์ลาเพิ่นกันเนาะเสารอาทิตย์กัพากันหากระปอมคายประชันเนาะอาโอเคพี่น้องเลยจังใดกะบผักพ่อพี่น้องที่ตามพับส้มเป็นกำลังใจให้บาจันในเด้อเนาะวันนี้บอจันการเดินทางบาสิขึ้นไปทางเมืองพีนพี่น้องเลยบพ่อน้องน้อยเพิ่นกันเลยสนับสนุนซื้อซอยเพิ่นเนาะเจ้าจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านการเดินทางเอามาพบมาพ่อมาเจอกันพี่น้องเลยเจ้า กาจังไดการฝากพี่น้องให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บอจันท์นี่เด้อพี่น้องเลยเออให้บอจันทร์ให้คลิปดีๆแบบนี้อีกแต่ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะเจ้าสำหรับมื้อนี้บอจันท์กาสิขอเดินทางไปต่อก่อนพี่น้องเลยมื้อนี้บอจันทร์มากกบ่าเตียงบว่าเสียงน้อยมื้อนี้เนาะมากันตามพี่น้องเลย่าผนมาทางนี้กันเออนี่เด้ออากาศก็ดีอยู่พี่น้องเลยมื้อนี้เนาะฝนตกอุบานนี่เอามามื้อนี้กัเออ เจ้าพ่อพ่อน้องน้อยเพิ่นะโอเคน้องพ่อแม่พี่น้องทางใดกะฝาพ่อแม่พี่น้องติดตามขับชมน้ำกันเด้อน้องพี่น้องเนาะเจ้าการสำหรับวันนี้บาจันการสิขอเก้าวลาก่อนพี่น้องเลยไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บาจันสิขอเก้าวขัามาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูอเพื่อนเบิร์ตสุขู่สู่คนที่เข้ามาติดตามขับชมคลิปของบาจันนาะพี่น้องโดยบุคลากโฆษณาของบาจันเด้อเจ้าอันนี้กะมาถ่ายให้พี่พี่น้องเบิรงบรรยากาศการทำมาหากินอีกรอบหนึ่งเนาะ เจ้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องนะสบายดีเดอ้อหมู่เพื่อยพ่อแม่พี่น้องเองเอสู่ผูสูส่สคนเจ้าไปก่อนแล้วเดอ้อ